หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคสองเยี่ยกวนประพันธ์นนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่สิบตอนมุ่งเป้าเมืองอันติ้ง วังเจ้าหนิงอ๋องจุดโคมประดับประดาจัดตั้งโต๊ะสุราทั้งบรรเลงมโหรีขับกล่อมเหล่าขุนนางเดินทางมาอวยพรไม่ขาดสายพระชายาของอ๋องผู้ครองแคว้นไม่อาจยึดถือเป็นสตรีธรรมดานางหนึ่งภายในยังมีหน้าตาของท่านอ๋องอยู่ด้วย ขุนนางในเมืองหนันชางผู้ใดกล้าไม่มาอวยพรหน้าวังเจ้าจอดเต็มไปด้วยรถราม้าต่างเพียงของขวัญที่ถือมาอวยพรต้องเข็นสมองครุ่นคิดไม่น้อยบ้างมอบพินหมากล้อมภาพตัวหนังสือภาพวาดบ้างกำนันเพชรนินจินดา สมุบัญชีของวังเจ้าจึงวุ่นวายจนหัวหมุนหนิงอ๋องยิ้มระรื่นแจ่มใสนั่งในตำแหน่งอันทรงเกียรติลูบเครางามที่ยาวจรดอก รับคำอวยพรจากขุนนางตุลาการรอจนขุนนางทั้งบุญและบูมาพร้อมหน้ากัน จะปิดประตูใหญ่ของวังเจ้าประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองผู้นำสมาคมผู้แดงหวังเจิงวี มหาโจรทะเลผอหยางนามหลิงไท่อูเอ้อสือซื่อต้าโกจือเจียงซื่อสือหัวหน้าใหญ่อันธพาลพื้นที่เจียงซีเหลียงสือเอ้อโจรสลัดทะเลสาบต้งถิงหยางจือเฉียวล้วนชุมนุมอยู่ที่ตึกหลังของวังเจ้าทุกคนสวมชุดรัดกุมพกสะพายดาบทวนหน้าตาทะมึงเทิงดุร้ายแผ่ซ่านกลิ่นอายฆ่าฟันออกมานับแต่โบราณกาลมาผู้ที่ไม่กลัวการก่อกบฏคือเหล่าคนเหล่านี้ ยามปกติก็หลั่งเลือดเลียคมดาบอยู่แล้วหากมีโอกาสได้อวยยศ เป็นอ๋องไหนเลยไม่กระทำดังนั้นต่างถูไม้ถูมือรอโอกาสเผยโฉมได้เวลางานเลี้ยงแล้วหนิงอ๋องยืนอยู่ใต้ภาพตัวอักษรโซ่วงเล็บอายุวัฒนะสีทอง ที่เบื้องหน้าตั้งโต๊ะขวางจัดวางผลซิ่วท้อวงเล็บลูกท้อในงานวันเกิดโดยทั่วไปทำจากแป้งหมี่บางครั้งก็ใช้ลูกท้อสดถาดหนึ่งและผลไม้จำนวนมาก ชายาคนโปรดของมันแม่นางเซิงหานเดินชดช้อยมาท่ามกลางการห้อมล้อมของหญิงรับใช้สี่นาง นางย่อกายคารวะต่อมันจากนั้นก็เดินถึงข้างกายมัน เซิงหานเป็นหญิงสาวอายุสิบเจ็ดรูปร่างสูงระหงสวมชุดนวมเดินทองทับเสื้อกั๊กสีชมพูใส่กระโปรงแพรสีเหลืองอ่อนเท้าสวมรองเท้าดอกไม้ส้นสูง ผมดำขลับเกล้าเป็นมวยใบหน้าเป็นสีแดงเรื่ออ่อนช้อยงดงามยิ่ง นางแต่งตัวน่ารักจะอย่างไรเบื้องบนของนางยังมีอ๋องเฟยวงเล็บพระชายากับเช่ออ๋องเฟยวงเล็บพระชายาข้างหนิงอ๋องจัดงานวันเกิดให้กับนางถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของนาง หากแต่งตัวอย่างเอิกกระเริกอาจถูกครหาว่าหลงลืมตัวไปแม่นางสิงหานหารู้ไม่ว่าอ๋องแหย่ของนางเตรียมก่อกบฏ ยังเข้าใจว่านี่เป็นการจัดงานวันเกิดให้กับนาง จึงพกความกระยิมยินดีเดินมาหยุดยืนที่ด้านหลังขวามือของหนิงอ๋อง มองดูเงาหลังของอ๋องแหย่อย่างยิ้มแย้มหนิงอ๋องลูบเครางามมือขวาถือจอกเดินช้าๆมาหยุดยืนที่หน้าโต๊ะวันนี้พอลุกฮือขึ้นไม่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวก็ไม่อาจหวนกลับคืนหากไม่ใช่เป็นขึ้นเป็นฮ่องเต้ศีรษะก็ถูกปลิดปลงการตัดสินใจครั้งสำคัญเช่นนี้สร้างความพลุ่งพล่านใจแก่มันยิ่งเหล่าขุนนางทั้งบุญบูเห็นเช่นนั้นทราบว่าหนิงอ๋องมีคำพูดจะกล่าวดังนั้นพากันลุกยืนขึ้นหนิงอ๋องกวาดตาผ่านหน้าเหล่าขุนนางเที่ยวหนึ่งพลันสลายรอยยิ้มขว้างจอกสุราใส่พื้น ในชีวิตของคนที่มีโอกาสกบฏเพียงครั้งเดียวหนิงอ๋องไม่ได้ซักซ้อมมาก่อน ถึงแม้นัดแนะขว้างจอกเป็นสัญญาณ กลับลืมเลือนว่าจอกนี้มิใช่จอกเปล่าก่อนที่จะขว้างจอกใส่พื้นต้องเงื้อขึ้น ก่อนสุราสาดใส่ใบหน้าแม่นางสิงหานหญิงงามไม่ทันระวังต้องกรีดร้องคำหนึ่งยกมือปิดหน้าถอยกายไปหลายก้าวเหล่าขุนนางแตกตื่นตะลึงลานภายในตำหนักกลับกลายเป็นเงียบกริบต่อให้เข็มตกสักเล่มยังได้ยินไม่ทราบว่าอ๋องแย่โกรธกริ้วอันใดหนิงอ๋องยืดคอมองไปข้างหน้าค่อยพบว่าจอกสุราขว้างใส่พื้นปูพรมแดงที่ปูลาดจากหลังประตูถึงหน้าโต๊ะจึงไม่ตกแตก ต้องหน้าแดงวูบเห็น หลิวเอียนเจิ้งหลี่ซื่อสือล้วนมีสีหน้าประหลาดพิกลจึงตบโต๊ะขู่คำรามว่าพวกเราแว่วเสียงขานรับดังจากข้างหน้าองครักษ์วังเจ้าสองสามร้อยนายในชุดเกราะเลื่อนมือจับดาบหือเข้าตำหนักสร้างความแตกตื่นแก่เหล่าขุนนาง เกิดความโกลาหลขึ้นมา หลิวเอี่ยนเจิ้งรีบร้องว่าทั้งหมดไม่ต้องแตกตื่นอ๋องแหย่มีคำพูดจะกล่าวจากนั้นก็ประสานมือคารวะต่อหนิงอ๋องกล่าวว่าอ๋องแหย่โปรดสั่งมา แม่นางเซิงหานถูกน้ำสุราสาดใส่จนสองตาแดงก่ำไม่อาจประคองตัวสืบไปรีบกล่าวว่า อ๋องแหย่เจียนเชี่ยวงเล็บคำเรียกของหญิงสาวเจียนเชี่ยขอตัวหนิงอ๋องเห็นนางหลับตาลงน้ำตาไหลพรากออกมาทั้งนึกถึงเมื่อครู่ขว้างจอกไม่แตกวันนี้เป็นวันก่อการกลับกระทำผิดพลาดสองประการถือเป็นลางไม่ดีต้องขมวดคิ้วกล่าวอย่างไม่พอใจว่าเจ้าถอยไปหญิงรับใช้สองนางก็รีบประคองชิงหานไปยังตึกหลังใช้น้ำล้างตา ทั้งไม่ทราบตัวเองตอแยหนิงอ๋องมีโทสะที่ใดหนิงอ๋องสืบเท้าออกไปหนึ่งก้าวสุ้มเสียงกลายเป็นก้องกังวานกล่าวว่าท่านทั้งหลายเราผู้เป็นอ๋องคิดประกาศพระสวนีของไทเฮาให้ขุนนางทั้งบุญบูคุกเข่ารับพระสวนี ในตำหนักเกิดความปั่นป่วนขึ้นมาเหล่าขุนนางค่อยทราบว่าหนิงอ๋องจัดงานใหญ่โตที่แท้เตรียมประกาศพระสวนีของไทเฮาแต่ว่าตามตัวบทกฎหมายต้าหมิง วังหลังไม่ก้าวไกลข้อราชการนอกจากฮ่องเต้เสด็จสวรรคตยังไม่มีการแต่งตั้งเจ้าชีวิตใหม่ตอนนี้ไทเฮามีพระสวนีไม่ทราบว่าในนครหลวงเกิดเรื่องใหญ่อันใดเหล่าขุนนางหันไปซุบซิบสอบถามข่าวคราวกัน หลิวเอี่ยนเจิ้งจึงขู่คำรามว่าเฉินทั้งหลายยังไม่คุกเข่ารับพระสวนีอีกพลางก็เลิกชายเสื้อคุกเข่าลงก่อนร้องขานว่าเฉินรับพระสวนีลีซื่อเสือก็คุกเข่าลงเหล่าขุนนางเห็นเช่นนั้นพากันลุกจากโต๊ะมาลงคุกเข่าหนิงอ๋องชมดูจนเคลิบเคลิ้มอยู่บ้างส่งเสียงดังกังวานว่าเหล่าขุนนางรับฟังไว้ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับระหว่างขึ้นครองราชย์ไม่มีรัชทายาทสืบบัลลังก์เมื่อเพื่อปลอบขวัญขุนนางราษฎรหลงเชื่อคำพูดขุนนางสอพลอลีกวางอุ้มลูกหลานชาวบ้านมาชุบเลี้ยงความจริงคิดรอให้มีเลือดเนื้อเชื้อไขค่อยเปิดเผยความจริงออกมาจนใจที่ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับทรงพระประชวรเสด็จสวรรคตจึงเต๋อจึงสืบราชบัลลังก์เด็กผู้นี้มิใช่ลูกหลานของตระกูลจูกลับครองแผ่นดินของตระกูลจูเรา สร้างความสับสนแก่ราชนิกูล เราผู้เป็นอ๋องได้รับพระสวนีลับของไทเฮาให้ยกกำลังไปล้อมปราบเข้าควบคุมราชสำนักไว้พวกท่านทราบเรื่องหรือไม่พ เรื่องนี้มีผู้ใดทราบได้หนิงอ๋องพอกล่าวจบในตำหนักก็ปั่นป่วนราวผึ้งแตกรังผู้คนร้องถามวุ่นวายขุนนางหลายคนผุดลุกขึ้นพลุ่งพล่านใจจนหน้าแดงก่ำร้องขอคำยืนยัน ขุนนางสวินฝูมณฑลเจียงซีหลินจุ้นผุดลุกขึ้นร้องคำหลวนหูปากชายชราผู้นี้เป็นบัณฑิตนักศึกษากลับมีซุ้มเสียงดังไม่เบาสะกดจนทั้งหมดนิ่งเงียบงันลง หลินสวินฝูวงเล็บขุนนางสวินฝูแซ่หลินเดินออกไปหนึ่งก้าวประสานมือแล้วกล่าวว่าหนิงอ๋องแหย่ท่านบอกว่าได้รับพระสวนีลับไทเฮาขอความขอถามพระสวนีลับอยู่ที่ใดโปรดนำออกมาให้พวกเราเบิ่งจักหน่อยแน่วงเล็บชมดูหนิงอ๋องหยีตาลงแล้วกล่าวว่าเรื่องราวสำคัญยิ่งย่อมเป็นคำสั่งจากพระโอษฐ์เจิงเต๋อสำนึกว่าขาดความชอบธรรมจึงควบคุมไทเฮาอย่างเข้มงวดนางกำนันที่เข้าออกล้วนต้องถูกค้นตัวไหนเลยนำพระสวนีออกมาได้หลินจ้วินกล่าวเสียงกังวานว่าไม่มีพระราชหัตถเลขาของไทเฮาจะยืนยันได้อย่างไรว่าฝ่าบาทไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับ เพียงฟังความอ๋องแหย่คำเดียว ก็ให้พวกเราก่อกบฏตามหรือฮะหนิงอ๋องเดือดดาลเป็นการใหญ่กล่าวว่าบัดซบเราไหนเลยพูดปดมดเท็จได้ท่านไม่ต้องกล่าวมากความเราผู้เป็นอ๋องจะนำกำลังไปปราบโจรกูวงเล็บเป็นคำเรียกตัวเองอ๋องผู้ครองแคว้นเพียงถามท่านว่าจะตามเสด็จหรือไม่พร้อมกับเสียงดังปรากฏองครักษ์วังเจ้าสองนายถือดาบประชิดตัวหลินซวินฝู ดูไปคล้ายนกเหยี่ยวสองตัวจ้องคุมเชิงลูกไก่ตัวหนึ่งแต่หลินซวินฝูหากลัวไม่เบิ่งตาตวาดว่า ท่านว่าอะไรตามเสด็จหรือฟ้าไม่มีสองตะวันขุนนางไม่มีสองเจ้าชีวิตใต้ตัวบทกฎหมายต้าหมิงผู้ใดกล้าคิดคดทรยศหลินจุ้นได้ชื่อว่าเป็นขุนนางตงฉินเมื่อตอนเซี่ยเชียนมีชีวิตอยู่มีการคบหากับมันในรัชกาลเฉิงฮว่ามันรับตำแหน่งขุนนางจู่ซื่อกรมราชทัณฑ์ล้วนถือกฎหมายอย่างเคร่งครัดแม้กระทั่งครอบครัวของว่านกุ้ยเฟยวงเล็บพระชายาแซ่ว่าน ที่เหิมเกริมลำพองก็ไม่มีข้อยกเว้นหนิงอ๋องเพียงประกาศคำเดียวไหนเลยสั่งให้มันก่อกบฏได้หนิงอ๋องชี้มือไปตวาดว่าข่มตัวมันไว้ องครักษ์วังเจ้าทั้งสองสืบเท้าออกไปคว้าจับหัวไหล่ของหลินสวินฝูไว้หลินสวินฝูดิ้นไม่หลุดร้องจึงร่ำร้องว่าบังอาจเราเป็นขุนนางราชสำนักรั้งตำแหน่งสวินฝูมณฑลเจียงซีพวกเจ้ากล้าจับตัวเราหรือ ขุนนางอั้นฉาซื่อฟางหวิน ซึ่งอยู่ในบริเวณหน้าซีดเผือด กลับเป็นผู้ช่วยขุนนางอั้นฉาซื่อจงเหลียงหมิงมีท่าทระนงอยู่บ้าง จึงเดินออกมากล่าวว่าหนิงอ๋องแหย่ท่านกล่าวโดยปราศจากหลักฐานทั้งจับตัวขุนนางราชสำนักหรือที่ว่าฝ่าบาทไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับเพียงเป็นหน้าฉากแท้จริงแล้วคิดกบฏชิงราชบัลลังก์หนิงอ๋องถูกมันกล่าวเปิดโปงจึงอับอายกลายเป็นโทสะตวาดว่าฮ่องเต้ผู้ล่วงลับไม่มีราชโอรสกูรับพระสวนีไทเฮาทำหน้าที่เจี้ยนกัววงเล็บผู้ดูแลบ้านเมืองแทนฮ่องเต้ถือว่าเท่าเทียมกับฝ่าบาทฉะไหนบอกว่าชิงราชบัลลังก์เจ้าเป็นผู้ช่วยขุนนางอั้นฉาซื่อตัวเล็กๆกลับกล้ากล่าวหาเราผู้เป็นอ๋องพวกเราจับตัวมันอีกคนหนึ่งผลักไสออกไปตัดศีรษะขุนนางทั้งสองถูกลากตัวออกจากตำหนักหลินสวินฟูยังประกาศว่าโจรกบฏไม่ประมาณตนคิดหมายปองราชบัลลังก์วันนี้โจรกบฏฆ่าเราพรุ่งนี้ราชสำนักต้องประหารมันเสียงร่ำร้องด่าทอห่างไกลออกไปในตำหนักเงียบสงบลงชั่วครู่ให้หลังองครักษ์วังเจ้าสองนายก็ถือศีรษะที่โชกเลือดเดินเข้ามาคุกเข่าลงข้างหนึ่งยกชูศีรษะขึ้นรายงานว่า เรียนอ๋องแหย่ขุนนางกระทำผิดหลินจุ้นกับจงเหลียงหมิงถูกสำเร็จโทษแล้วเหล่าขุนนางเหลียวหน้ามองเห็นขุนนางที่เมื่อครู่นี้ยังร่ำร้องด่าทอทั้งสองตอนนี้เหลือเพียงศีรษะหัวหนึ่งถูกผู้คนจิกผมเผ้าไว้ใต้ศอกกลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนอดหน้าถอดสีไม่ได้หนิงอ๋องยิ้มอย่างเยือกเย็นกวาดตามองเหล่าขุนนางถามว่ายังมีผู้ใดตั้งข้อสงสัยต่อพระสวนีของไทเฮาที่มีคำสั่งแต่งตั้งเราให้ออกมาในตำหนักเงียบกริบลงไม่มีผู้ใดกล้าเสนอหน้าอีกหนิงอ๋องจึงกล่าว เราผู้เป็นอ๋องคิดนำกำลังกลับราชสำนักฝืนฟูตระกูลจูพวกท่านยอมติดตามกูร่วมสร้างคุณูปการหรือไม่หลิวเอี่ยนเจิ้งหลี่ซื่อเสือขุนนางปู้เจิ้งซื่อ จางหลุนกับพวกที่ถูกหนิงอ๋องซื้อตัวไว้ก่อนพากันคุกเข่าลงเมื่อมีคนนำหน้าที่หลงเหลือก็คล้อยตามทางหนึ่งเพื่อรักษาชีวิตทางหนึ่งหลอกตัวเองว่านี่เป็นพระสวนีของไทเฮาขุนนางส่วนใหญ่พากันคุกเข่าตามมีเพียงขุนนางสิบกว่าคนทั้งไม่คุกเข่าร่วมก่อกบฏและไม่กล้าประพฤติเป็นขุนนางตงฉินจนถูกตัดศีรษะดูไปน่าเวทนายิ่งหนิงอ๋องสั่งให้จับกุมขุนนางสิบกว่าคนนั้นเข้าคุกวังเจ้ายามนี้ขุนนางทั้งบุญและบูในตำหนักถือว่าเข้าร่วมกับมันแล้วหลิวเอียนเจิ้งจึงกล่าวอ๋องแหย่ไทเฮาทรงแต่งตั้งท่านเป็นเจี้ยนกัว แสดงว่าคิดสืบตำแหน่งแก่ท่านเมื่อเจิ้งเต๋อไม่มีคุณสมบัติเป็นฮ่องเต้อ๋องแหย่คิดยกกำลังไปปราบปรามในฐานะใดเหล่านี้ล้วนนัดแนะอยู่ก่อนหนิงอ๋องจึงถือโอกาสอย่างนั้นในความเห็นของหลิวเซียนเซิงเราผู้เป็นอ๋องควรทำอย่างไรเว้ามาเบิ่งกันนะหลิวเอียนเจิ้งกล่าวว่าเพื่อแผ่นดินต้าหมิงเพื่อมีความชอบธรรมในการปราบโจรที่ปล้นชิงประเทศไปอ๋องแหย่ควรขึ้นเป็นฮ่องเต้ประกาศชักชวนขุนนางราษฎรทั้งหมดโค่นเจิ้งเต๋อลงหลี่ซื่อสือจางหลุนและพวกล้วนส่งเสียงสนับสนุนขุนนางที่เหลือเห็นหนิงอ๋องกวาดตามองมาได้แต่กัดฟันคุกเข่าคล้อยตามหนิงอ๋องจำต้องคล้อยตามข้อเรียกร้องทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยแล้วกันไปเถอะอย่างนั้นกูอยากปฏิเสธความรับผิดชอบได้แต่กระทำเพื่อแผ่นดินต้าหมิงแล้วหนิงอ๋องผู้นี้ด้อยความสามารถแต่เวลากระทำการกลับรวดเร็วยิ่งยามนั้นเคลื่อนย้ายไปยังตำหนักอินอัน ขันทีในตำหนักก็หอบมงกุฎฉลองพระองค์ลายมังกรที่จัดเตรียมไว้ให้หนิงอ๋องสวมใส่เหล่าขุนนางทั้งบุญและบูเห็นเช่นนั้นทราบว่านี่เป็นการเตรียมการอยู่ก่อนเพียงฉลองพระองค์ลายมังกรต้องใช้เวลาตัดเย็บแรมปีแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้ากล่าวเปิดโปง ภายใต้คำสั่งของขันทีวังเจ้าหนิงอ๋อง ทั้งหมดคุกเข่าลงร้องขานขอพระองค์มีพระชนมายุหมื่นปีหมื่นหมื่นปีหลี่ซื่อสือถือประกาศที่ใช้เวลาหนึ่งคืนกร่างขึ้น ท่องอ่านกลางตำหนักถอดปีรัชกาลของเจิ้งเต๋อออกทูลเชิญหนิงอ๋องขึ้นครองราชย์ใช้ปีรัชกาลว่าซุ่นเต๋อจากนั้น แต่งตั้งหลี่ซื่อสือกับหลิวเอียนเจิ้งเป็นมหาเสนาบดีซ้ายขวาแต่งตั้งขุนนางปู้เจิ้งซื่อมณฑลเจียงซีจางหลุนเป็นขุนนางสั่งซูกรมกลาโหม ขุนนางทั้งบุญและบูที่มาอวยพรในวันเกิด ของชายาคนโปรดของหนิงอ๋องล้วนได้รับการจัดสรรตำแหน่งแต่หนิงอ๋องยังไม่กล้ามอบอำนาจคุมกำลังแก่พวกมันหนิงอ๋องออกคำสั่งคำหนึ่งเหล่าหัวหน้าค่ายและโจรสลัดที่รออยู่นอกตำหนักอินอันเป็นเวลานานพากันเข้าตำหนักมาเฝ้าฮ่องเต้หนิงอ๋องแต่งตั้งโจรสลัดทะเลสาบ ต้งถิงหยาง จือเฉียวเป็นแม่ทัพใหญ่เดินทัพต้าโกจือเป็นรองแม่ทัพใหญ่อูเอ้อสือซื่อหลิงไท่เป็นแม่ทัพตูจือหุย ทั้งกราบหัวหน้าสมาคม ผู้แดงเป็นต้าซือกงวงเล็บอาจารย์ปู่และแต่งตั้งธรรมาจารย์ใหญ่หลี่จื้อหยางเป็นฮู่กวาต้าฟาซือ ธรรมาจารย์บำรุงประเทศหนิงอ๋องทั้งแต่งตั้งตำแหน่งขุนนางทั้งใช้ฉายานามในยุทธจักรดูประหลาดพิกลทั้งไม่ทราบว่าขึ้นตรงต่อผู้ใดเหล่าขุนนางที่เพิ่งสวามิภักดิ์ลอบขมวดคิ้วไม่กล้าคาดหวังว่าหนิงอ๋องแหย่ผู้นี้มีความรู้ความสามารถ เช่นเอี้ยนอ๋องจูตี้จนชิงบัลลังก์เป็นผลสำเร็จแต่ตอนนี้ไม่เข้าร่วมมีแต่หนทางตายสายเดียวจึงได้แต่เดินพลางคิดอ่านพลางแล้วหนิงอ๋องยังสั่งคนจัดพิมพ์คำประกาศของหลี่ซื่อสือหมื่นแผ่นในคำประกาศแจกแจงความผิดของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ยี่สิบข้อข้อแรกคือแอบอ้างเป็นรัชทายาทฮ่องเต้ผู้ล่วงลับหนิงอ๋องสั่งคนติดคำประกาศทั่วทั้งเมืองทั้งส่งหน่วยสอดแนมไปติดตามตัวเมืองจิวเจียงอันชิ่งและจีอัน เป็นการเสริมสร้างสภาวะขณะเดียวกันก็มีคำสั่งถึงขุนนางทุกลำดับชั้นให้สนับสนุนฮ่องเต้องค์ใหม่จะได้เป็นขุนนางคุณูปการร่วมสร้างประเทศฐานที่มั่นของหนิงอ๋องทั้งสามมีกำลังราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คนแต่หลังจากที่มันควบคุมฐานที่มั่นทั้งสามก็ลอบขยับขยายจนมีกำลังเพิ่มขึ้นเท่าตัวเงินเดือนที่จ่ายให้ล้วนควักจากกระเป๋าของมันขณะเดียวกันโจรสลัดทะเลสาบผอหยางกับทะเลสาบต้งถิงโจรภูเขาในพื้นที่เจียงซีค่ายพักในเมืองหนันชางก็รับสมัครอันธพาลร้านถิ่นปล่อยตัวผู้ต้องหาที่มีความผิดร้ายแรงออกจากคุกจัดตั้งเป็นกองกำลังร่วม สามหมื่น คนเมื่อเป็นเช่นนี้หนิงอ๋อง มีกำลังพลร่วม เจ็ดหมื่น หนิงอ๋องยังสั่งคนติดตามเหล่าขุนนางกลับที่ทำการยึดตราประจำตำแหน่งของพวกมันไม่ว่าการปกครองและการทหารล้วนสั่งจากวังเจ้าหนิงอ๋องขณะเดียวกันก็กวาดต้อนเจ้าหน้าที่กรมเมืองพนักงานมือปราบและกองกำลังป้องกันตัวรวบรวมกำลังได้ สองหมื่น คนรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่น คนแต่ประกาศต่อภายนอกว่ามีกำลังพล สิบห้าหมื่น หลายปีมานี้หนิงอ๋องให้การอุปการะและซื้อตัวขุนนางไว้ไม่น้อยบวกกับหนิงอ๋องทำการโฆษณาชวนเชื่อพอประกาศลุกฮือก็รวมพลจำนวนมากบังเกิดเป็นภาพลวงตาบุคคลประเภทต้นหญ้าลู่ลมกับนักฉวยโอกาสปรากฏขุนนางตามตัวเมืองโดยรอบมาเข้าร่วมไม่น้อยเพิ่มความเชื่อมั่นแก่หนิงอ๋องตัดสินใจเคลื่อนทัพบุกพื้นที่จือลี่ใต้ ส่วนเมืองหนันชางตั้งอยู่ในชัยภูมิล่อแหลมพื้นที่โดยรอบไม่มีขุมกำลังใดคุกคามต่อพวกมันดังนั้นหนิงอ๋องทิ้งกำลังอยู่รักษาเมืองเพียง ห้าพัน คนบวกกับซื่อจือวงเล็บคำเรียกบุตรชายที่สืบทอดตำแหน่งของหนิงอ๋องนามจูฉงกับน้องและหลานของหนิงอ๋องรวมทั้งบ่าวไพร่ และชาวนาที่เช่าที่นาของหนิงอ๋องจัดตั้งเป็นทัพใหญ่หนึ่งหมื่นผู้เฝ้ารักษาเมืองครั้งกระโน้นเอี้ยนอ๋องจูตี้ก่อกบฏแม่ทัพใหญ่ของเจี้ยนเหวินฮ่องเต้นามหลี่จิงหลงก็นำกำลังเข้าตีเมืองเป่ยผิงซึ่งเป็นที่มั่นของเอี้ยนอ๋องตอนนั้นผู้ที่เฝ้ารักษาเมืองเป่ยผิงวงเล็บปัจจุบันคือเมืองเป่ยจิง เป็นซื่อจือของเอี้ยนอ๋องนามจูเกาเช่อจูเกาเช่ออาศัยกำลังที่น้อยกว่าเฝ้ารักษาเมืองเป่ยผิงซึ่งถูกทัพใหญ่หลายสิบหมื่นล้อมไว้ จึงยังสามารถส่งเสบียงบำรุงให้กับเอี้ยนอ๋องบรรลุกิจการกำจัดขุนนางโฉดข้างพระองค์ ตอนนี้หนิงอ๋องแสดงว่าตั้งตนเป็นเอี้ยนอ๋องคนที่สองแล้วสามวันให้หลังหนิงอ๋องจูเฉินเฮา ซึ่งสถาปนาตนเองเป็นซุ่นเต๋อฮ่องเต้นำทัพใหญ่ห้าสิบหมื่นมุ่งไปทั้งทางบกและทางน้ำเข็นฆ่าสู่พื้นที่จือลี่ใต้จุดแรกคือเมืองจิวเจียงใช้เวลาหนึ่งวันก็ตีหักได้เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ทัพซุ่นเต๋ออักโขหนิงอ๋องจูเฉินเฮาเกิดความเชื่อมั่นเพิ่มพูนเห็นว่าขอเพียงตนเองเลียบแม่น้ำขึ้นเหนือสิบวันให้หลังสามารถตั้งนครหลวงที่เมืองจินหลิงตั้งป้อมสู้กับนครหลวงเป่ยจิงจึงจัดม้าเร็วกลับเมืองนั้นหนันชางรับตัวพระชายาโหลเฟยกับพระชายานับร้อยมาตาเตรียมว่าหลังจากตั้งนครหลวงที่เมืองจินหลิงจะเลียนแบบฮ่องเต้ได้โดยจะจัดตั้งสามวังหกตึกเจ็ดสิบสองชายาขณะเดียวกันทัพใหญ่ของเมืองรุกคืบต่อไปมุ่งเป้าไปที่เมืองอันชิง ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งทางบกและทางน้ำที่นี้ถือเป็นประตูหน้าของเมืองจินหลิงหากยึดเมืองอันชิงได้เมืองจินหลิงจะเป็นวัตถุในถุงย่ามแล้วขณะที่หนิงอ๋องพกความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมลงเรือสูงสามชั้นพร้อมกับหวงจื่อวงเล็บองค์ชาย และเขยขวัญทั้งหลายทอดตามองเมืองอันชิงที่อยู่เบื้องหน้าอู่เหวินติ้งพร้อมกับบุตรชายและบุตรสะใภ้ในเครื่องแบบแม่ทัพก็ขึ้นมาบนกำแพงเมืองอันชิงใช่แล้วท้องของซ่งเสี่ยวอ้ายผู้เป็นบุตรสะใภ้ยังอุ้มหลานชายของมันอยู่ในท้องเท่ากับว่าปู่หลานทั้งสามรุ่น เข้าสู่สมรภูมิด้วย กัน